สวัสดีครับคุณผู้ชมครับนี่คือ 168 ชั่วโมงในค่ำคืนวันอาทิตย์ปลายเดือน วันอาทิตย์ที่ 28 กุมภาพันธ์ 2564 ผมวิบูลย์ ลีรัตนขจรครับคุณผู้ชมครับ วันนี้ผมดีใจมาก ๆ ที่ได้เห็น TikTok นะครับมีคอนเทนต์ดีๆ โดยเฉพาะเป็นคอนเทนต์สำหรับการศึกษาและให้เด็กเยาวชนได้มีโอกาสได้ดู กระทรวงศึกษาธิการของเราโดยสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ได้ร่วมมือกับ TikTok ในการผลิตคอนเทนต์ใน TikTok แต่เป็นคอนเทนต์ที่มีประโยชน์ ให้เยาวชนให้คนที่สนใจได้เข้าไปเรียนรู้แบบง่ายๆ ในความรู้สึกผมมันก็เป็น edutainment เพราะว่าอยู่ในแพลตฟอร์มที่เป็นที่นิยมอยู่แล้ว และก็ทำคอนเทนต์ที่ดีใส่ลงไปในนั้น ลองไปชมดูนะครับ
กระทรวงศึกษาธิการโดยสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี หรือสสวท จับมือกับ TikTok แพลตฟอร์มวิดีโอสั้นที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากในทั่วโลก ได้ผนึกกำลังและส่งเสริมสนับสนุนให้เกิดการสร้างสรรค์คอนเทนต์ทางการศึกษาค่ะ ผ่านแคมเปญ TikTok Uni นั่นเอง ในรูปแบบวิดีโอสั้นบน TikTok ที่จะนำไปสู่คอนเทนต์ทางการศึกษาแนวใหม่ที่ได้ประโยชน์ และนอกจากนั้นนะคะยังเป็นการสนับสนุนให้นักเรียนนักศึกษา หรือผู้เชี่ยวชาญในแต่ละสาขาวิชาความรู้ได้เป็นส่วนหนึ่งในการสร้างสรรค์คอนเทนต์ที่หลากหลายด้วยล่ะค่ะ
ถ้าเป็นคำนามการประชดประชันนะครับ จะเป็น sarcasm นะฮะ จะเป็น 3 พยางค์ sarcasm แล้วก็ตัว s นะฮะ ตรงนี้จะออกเป็นตัว z sarcasm นะฮะ เช่น he likes to use sarcasm in his speech.
เรียกว่าเป็นการแจ้งเกิดของครีเอเตอร์ทางด้านการศึกษามากมายเลยก็ว่าได้ นอกจากนั้นนะคะ ผู้ที่สนใจคอนเทนต์ทางการศึกษาเรื่องใดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางภาษาสังคม เทคโนโลยี หรืออื่น ๆ อีกมากมาย ก็สามารถเข้าไปได้ที่ #TikTokUni ได้เลยค่ะ แล้วค้นหาได้เลย
สีนะคะ สีชมพู สีส้ม สีน้ำเงิน สีเทา สีเขียวอ่อน สีดำ สีแดง สถานที่ปั๊มน้ำมันพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำสวนสนุกโรงเรียนสะพานลอยตึกสูงสำนักงานโรงงานอพาร์ตเมนต์พิพิธภัณฑ์
เรียกว่าตอบโจทย์พฤติกรรมของคนรุ่นใหม่เป็นอย่างมากเลยล่ะค่ะ
ครีเอเตอร์ต่างๆ ผมว่าเรื่องนี้น่าสนใจนะครับ สามารถที่จะสร้างวิดีโอคลิปของตัวเองลงไปใน TikTok และอย่าลืมติด Hashtag แล้วเขียนว่า TikTok Uni ด้วย ผมเชื่อว่ารูปแบบแบบนี้จะสามารถเข้าถึงเยาวชนได้ดีขึ้น แล้วก็จะเป็นประโยชน์กับเยาวชนด้วยพอทำถึงเรื่องนี้มาทีมงานของเราก็ได้มีโอกาสได้รวบรวมช่องต่างๆใน YouTube ใน Application ต่างๆ ที่คิดว่ามีประโยชน์กับคนดู แล้วก็ควรจะเข้าไปดู เพราะว่าโดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องของการพัฒนาตัวเอง ให้ตัวของเราเองมีคุณภาพมากขึ้น ผมจึงรวบรวมไว้ให้อีกสักครู่หลังโฆษณาครับ
สนับสนุนโดย All New Isuzu D-Max เมืองไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน